The rice today. Thank you. เมียสวยค่ะ
ขอบคุณเจ้า
อืม
หิวไหม
หิวมากมากหิวมากมาก Ooh, oh, and you did the rice too.
ใช่ค่ะ
อืมอร่อยมาก Good job.
ขอบคุณเจ้า
อร่อยมาก
จ๋า บึดแมลงจะกินอะไรยัง อยากกินอะไรคะบึดแมลง
กินอะไร เอาข้าวมันไก่นะครับ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ค่ะ
เอากระดูกไหม You want bone?
บ่เอากระดูกนะครับ
บ่เอากระดูกเนาะโอเค หิวหรือยัง
หิวนิดหน่อยนะครับ
เดี๋ยวจะไปย่างข้าวมันไก่ให้นะเจ้า
ใช่ขอบคุณนับครับครับ
วันนี้นายฐานอยากกินข้าวมันไก่เจ้าน้องก็เลยบอกว่าได้เลยอยากอะก็ร้านอาหารตามสั่งเมียเนาะเปิ้นขยากหยังก็จำเป็นได้เนี่ย <laughs> ก็ม่วนอยู่เจ้าน้องก็ถามเปิ้นตลอดเจ้าเปิ้นขยากหยังน้องก็ย่างให้กินเนี่ยกะวันนี้ก็จะย่างข้าวมันไก่นะอันนี้ก็เป็นจีนไก่สะโพกนะเจ้าน้องก็ได้ลูกซุปเปอร์มาก็มีทั้งแบบมีกระดูกมีหนังกับตีเปิ้นเอากระดูกออกแล้วเอาหนังออกแล้วน้องก็ผสมกันนะเจ้าก็ ปกติก็จะซื้อไว้สองอย่างเลยเพราะว่าก็เนี่ยอาหารอันฝรั่งตัวเอียกะ ก็ <laughs> เดี๋ยวก็จะมาต้มไก่ก่อนเลยนะน้องก็จะใจน้ำประมาณเกียบเต็มหม้อเนาะบอกก่อนว่ารายการนี้บ่ใจรายการอาหารนะ <laughs> อะอย่างมีอย่างก็ใส่นะเจ้าบ่มีก็บ่ใส่แล้วแต่ยถากรรม เปิดแก๊สก่อน โอเค ตอนนี้ก็ใส่ เม็ดผักหอมป้อมนะเจ้าผักหอมป้อมเหี่ยหนึ่งจ้อนโต๊ะบ่ตวงก็ได้เนาะหมอก สุมาเตอะเกิงจ้อนโต๊ะอะประมาณนี้หมอกมาให้บดีนะเจ้า ใส่ไปเลย แล้วเฮาบ่มีหากผักหอมป้อมเฮาก็ใส่เก้ามันก็ได้ <laughs> ใส่ไปเลยแล้วก็ใส่เกียเม็ดนะเจ้า ใส่เกียเม็ดเหี่ยหนึ่งจ้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่หอมขาว หอมเตี้ยมเนาะ สักสองสามกีบก็พอ บะกองน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไปนะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้มไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า45นาทีนะเจ้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวน้องจะไปขุดขิงก่อนขิงเอาไปบ่มไว้ในขี้ดินเพราะว่าเอาละไว้ตั้งบนนี่มันจังแห้งแล้วก็มันก็เสียไปเหี่ยเจ้าโอเค ปิดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปสอบพอขิงกันเจ้าบ่ฮู้จะอยู่ติเก่าก็โอ้ต้นองุ่นงามๆอันนี้ก็ฝนตกแล้วก็ปงยอดน่าขนาดเอ้าพอละจะมีก็บ่มีก็ว่าแมงเอาไปกินแล้วบ่ฮู้ <laughs> โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ <laughs> หนึ่งแง่งอ้าวอ๋อบัดตันได้งอกจะเอาไปกินแล้วละเนี่ยเนาะงอกนี่น้อยละฮะอ๋อเนี่ยแดดดี้อันเยี่ยมก็มันเอานี่ไปใส่ข้าวมันไก่อันนี้เก็บไว้ก่อน เฮ้ ได้แล้วเจ้า อ้าว เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปล้างไปซอยเนาะ แล้วก็จากหั้นก็เอาไปผัดกับข้าวเจ้า กำนี้ไก่ก็สุกแล้วเจ้า หอมขนาดเลย แล้วน้องก็จะตักไก่ขึ้นมาเนาะ แล้วเอาไปน็อกน้ำเย็นนะเจ้า นี่ มันจะได้นุ่มเนาะ จิ๊นก็จะบ่แห้งล้ำเจ้า ใส่น้ำแข็งเลย แล้วสีมันก็จะงามตวยเจ้า ใผมีเทคนิคหยังอย่างอื่นก็มาแบ่งปันกั๋นได้เจ้า บอกเลยว่ารายก๋านนี้มันบ่ใจ้รายก๋านเยียะอาหารนะเจ้า มันเป๋นรายก๋านแบ่งปันเรื่องไปเลย <laughs> เรื่องชีวิตทั่วไปเนาะ เฮาก็อาจจะบ่ได้สมบูรณ์แบบนะเจ้า เหมือนอย่างตี้เปิ้นเยียะกำกิ๋นประจ๋ำนะเจ้าเนาะ แต่เฮาก็เยียะกู้วันอะ แต่ว่าเฮาก็เยียะแนวไปเลยเจ้า อ้าว โอเค นี่เฮาก็แจ่ไว้สักกำก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะตักน้ำซุปนะเจ้า แล้วก็น้ำมันเนาะ เอาไปคั่วกับอันข้าว แล้วก็ไปหุงข้าวตวย นี่น้องตักไว้ตะกี้ละหน้อยนึ่ง แล้วก็บ่มีมะฟัก ก็เลยได้จะใส่เป๋นอันมะแตงแตนเจ้า มะแตงซั่ง หัวไชเท้าก็บ่มี มีอยู่ เปิ้นมีขาย แต่บ่ได้ซื้อมา <laughs> ขิงน้องบ่ปอกนะเจ้า ต๋ำตึงหมดเลย ล้างหื้อมันสะอาดเหียน่ะ ปอกมันจ๊า เสียเวลา หัวน้อย อันนี้น้องก็ต๋ำหอม หอมแดงเนาะ หอมขาวเนาะ ใส่ต๋ามใจ๋ชอบเลยเจ้า มีสูตรต๋ายตั๋ว เดี๋ยวน้องจะแบ่งใส่น้ำจิ้มหน้อย ขิงนี่นะ เอาไปผัดกับข้าวแหมหน้อย อย่างละเกิ่ง เดี๋ยวแหมหน้อยจะปลูกกิ๋นคนเดียวหมดอะ จะบ่ซื้อของเขา ถ้ามันขึ้นนะ <laughs> ปลูกพริกหั้นสี่เก๊า แล้วก็มันบ่ใหญ่เนาะ มันใหญ่จ๊าจ๊า เป๋นหยังก็บ่ฮู้ ดินก็ซื้อมาแล้ว หยังก็ปุ๋ยก็ใส่ ขี้ไก่ก็ใส่ หยังหมดละ ก็เลยลองเด็ดยอดผ่อว่าเดี๋ยวมันจะป่งก่อ <laughs> หายแซบ <laughs> ดักปิ้งเจ้า เลยว่า อ๋อ เดี๋ยวรอหื้อมันเข้าหน้าฮ้อนแหมหน้อยก่อนเนาะ ก่อยจะปลูกของนักขึ้นเนี่ยก่ะ อ้าว เดี๋ยวน้องก็จะเอาข้าวมาผัดนะเจ้า โยงนี่มาเพ่ก่อน โอ้ย อันนี้น้องก็โซยข้าวไว้แล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะเอามาผัดเนาะ ก็เป๋นข้าวญี่ปุ่นเนาะ เม็ดมันก็จะปุ้มๆ เนาะเจ้า มันก็จะมีความเหนียวๆ หน้อย ถ้าสมมติใผมีข้าวเจ้าธรรมดา ก็ใจ๊ข้าวเจ้าธรรมดาได้ อันนี้ต้านสมยี่เปิ้นมัก ก็เลยว่าซื้อมากิ๋นเจ้า อ่ะ โอเค เดี๋ยวน้องก็จะตักเอาน้ำมันไก่ตี้เฮา ตะกี้ตี้เฮาอันตักเอามาจากน้ำซุปเนาะ มาหน้อย เดี๋ยวจะเอามาผัดข้าว อยู่บ้านก็มีก๋านเยียะตลอดเจ้า แต่ว่าบ่อิดม่วน มันมีความสุขดีเจ้า เยียะหั้นเยียะนี่เนาะ อยู่บ่ดายบ่ได้ <laughs> อยู่บ่ได้แล้วเดี๋ยวจะเป๋นผีบ้า บ่าแลงเฮากิ๋นข้าวแล้วก็จะผ่อทีวีกั๋นเจ้า แต่ปกติต๋อนอยู่เจียงฮายนี่น้องบ่ผ่อเลยทีวี เป๋นคนบ่หุมผ่อทีวีเนาะ แต่ว่าอยู่เพ่เปิ้นแล้วก๋านหยังละ เปิ้นก่อนนอนก็จะผ่อหนังกั๋นเนี่ยก่ะ น้องก็เอาหอมเตียมหอมแดงไปนั่งแกะตวย สามีก็ว่า เธอจะบ่พักเลยก่ะ <laughs> น้องก็ว่า น้องก็ผ่อทีวีไปตวย แกะหอมไปตวย น้องก็บ่เป๋นหยังว่าเนาะ จะแกะไว้นักๆ เลยเจ้า เดี๋ยวหื้อผ่อเจ้า น้องก็จะใส่ขวดโหลไว้เนาะ เนี่ย แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ใจ๊หอมเตียมนัก อยากกิ๋นนี่ใส่นัก หอมเตียม เหมาะดี แล้วน้องก็เอาขิง หอมแดง หอมเตียมเนาะ ลงไปคั่วเลยเจ้า คนก็ว่า โอ้ ตี้ยังบ่ใส่ถุงมือ <laughs> เยียะกำกิ๋น <laughs> สมัยแต่ก่อนครัวไฟเยียะจูดินแหมซ้ำเจ้า ยังบ่มีใผเป๋นหยังเลย น้องก็ถามอันอ้ายสมญิบอกว่า ปกติแล้วเวลาฝรั่งเยียะขนมปังนี่เปิ้นใส่ถุงมือก่อ เปิ้นบ่จิใส่กั๋น เปิ้นก็มือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเปิ้นล้างมือหื้อสะอาดอี้บ่ดายอะเนาะ แต่หันบางคนแบบเปิ้นซีเรียสขนาดเลยว่าบ่ใส่ถุงมือ ว่าปั้นขนมมาอย่างเงี้ย ถ้าเฮาล้างมือสะอาดแล้วก็ยังดีกว่าถ้าใส่ถุงมือไปก๋ำหั้นก๋ำนี่เนาะ ยิ่งสกปรกกว่าแหมเจ้า ล้างมือหมั่นๆ น่ะดีสุด โอ้ย หอมขนาดเจ้า แล้วน้องจะขอใส่เนยหน้อยนึ่ง นี่ก็ดัดแป๋งเอาคนเดียวเนาะ เหมือนตี้บอกเฮาบ่ซีเรียส เฮาต๋ามจินตนาก๋ารเลย อย่างเฮาวาดรูปเนี่ยก่ะ ใค่ใส่หยังก็ใส่ อยากระบายสี สีหยังก็ใส่ บ่มีผิดมีถูก ขิงนี่หอมขนาดเจ้า บ่ได้กิ๋นเมินแล้วเหมือนกั๋น ตั้งแต่มาอเมริกายังบ่เกย บ่ได้กิ๋นข้าวมันไก่กำเตื้อเจ้า ยังบ่ได้ไปร้านอาหารไทยกำเตื้อ <laughs> เพราะว่าอยากกิ๋นกู้วัน วันนั้นตี้น้องลงไปว่าอันผัดกะเพราน้องก็มักใส่หอมใหญ่ ใส่ถั่วฝักยาวอย่างเนาะ <laughs> หลายคนอาจจะฮับบ่ได้ว่าผัดกะเพราไปใส่ได้จะใด ถั่วฝักยาว ผิดสูตรหมด มักจะใดก็ใส่จะนั้น ใส่แผวหุ้นปุ้น เหมาะจะต๋าย ลองว่ากะ มักใผมักมันเนาะ บางคนเปิ้นก็บ่หุม บางคนเปิ้นก็หุมเผ็ดๆ แต่เฮาบ่ค่อยมักเผ็ดเต้าใดเจ้า โอเค อันนี้ก็หอมแล้ว เดี๋ยวก็เอาข้าวตี้เฮาแจ้ไว้ตะกี้เนาะ ใส่ไปเลย ยังคือ ใค่แป๋งครัวไฟอยู่ตังนอกเหมือนกั๋นนะเจ้า ดูต่างเนี่ยดี หม้อขางแก่นน้อยไปหน่อย หม้อขนาด เดี๋ยวขอเติมน้ำมันแหมหน้อย น้ำมันไก่ แล้วน้องก็ตักข้าวใส่ อันนี้หม้อหุงข้าวนะเจ้า แล้วเฮาก็จะเอาไปหุงเนาะ โอ้ย บ่นานจะละ อ้าว น้องก็ใจ๊ข้าวอยู่ตี้ 400 กรัมนะเจ้า แล้วก็น้ำซุป 500 กรัม น้ำซุปกับน้ำมันนี่นะ รวมกั๋นเลย 500 กรัม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปหุงเลยเจ้า ในน้ำซุปน้องก็จะใส่มะแตงนะเจ้า แล้วก็กระดูกที่เราแกะออกมาจากจีนให้หน่อย ปิดไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ไผจะปรุงอย่างก็ตามใจได้หมดนะเจ้า แต่น้องจิ้มแล้วมันล้ำแล้วเจ้า จับพริกจับเกียละ เดี๋ยวเราก็มาย่างน้ำจิ้มนะเจ้า ก็จะเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่แบบบ่เผ็ดเนาะ หรือว่าเผ็ดน้อยๆ ใส่พริกแกนเดียวปอ จะเผ็ดลำ พริกนี่เผ็ดหรอกเจ้า แล้วก็อันนี้เป็นขิงนะเจ้า ตะกี้ตีน้องแบ่งไว้เนาะ ก็ใส่หอมเตียม ตามด้วยกันเลย สีทาจะเผ็ดอย่างมะฮู้นี่ซาบตั้งหูดังงัดๆ แล้วน้องก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว 2 จ้อนเกิง 2 จ้อนโต๊ะ เดี๋ยวน้องจะใส่เต้าเจี้ยวนะเจ้า เหลือบ่นักละ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำเหี่ยน้อยเจ้า ต่อ แล้วก็น้ำซุปนะเจ้า ใส่น้ำซุปเหี่ยน้อย นี่ก็คนเลย โอ้ หอมขนาด เดี๋ยวน้องก็จะใส่มะนาวเจ้า ใส่มะนาวเหี่ยน้อย เข้มข้นขนาดเลยเจ้า เข้ามันเหมาะขนาดเลยเจ้า นี่ บ่แห้งเลย บ่แห้งแล้วก็บ่แฉะด้วยเจ้า เป็นเม็ดเหมาะเจ้า หอมไหมคะ
หอมมาก
<laughs>
Wow.
When I moved in, all those holes were already there.
Yeah, like there's all these markings. Like I don't remember doing like seeing that ever.
Well, you probably never looked close. Do you want cilantro?
No.
What is this called?
What is it?
Khao Man Gai.
<laughs> Wait, oh yeah.
Oh, Hainan chicken?
ข้าวมันไก่ is Thai.
Hainanese chicken?
Hainanese chicken. But when the Singaporean came to Thailand, they bring this to Thai,
Mm.
and it's become Thai food. Yeah.
Okay, but it's originally a Singaporean dish.
Yes.
I like the sauce.
You like the sauce?
Yeah.
What's the sauce called?
The sauce from bean paste, a little bit of soy sauce, lime, garlic, a little bit of chili pepper,
Ginger?
ginger. Yes, that's the best part.
I was gonna say, I taste a lot of ginger, yeah.
<laughs> Yeah.
Have you ever had ginger before?
Yeah.
Okay.
Mm.
I wasn't sure if you knew.
So I put a little bit of chili pepper because the ginger itself is spicy already.
Yeah. Has like a perfect like spice. It's like not
Mm-hmm.
Yeah, it's really good.
crazy.
Yay.
You need to do anything, babe?
No. เอาข้าวกี่บาท
6 บาท
6 บาท
Yeah, the sauce is really good. I don't like ginger, like plain,
อือฮึ
but I love ginger in things.
Yeah. Have you had ginger tea?
Uh-huh. Yeah, I like ginger tea.
Yeah. โอเค เอามา Next time I know how to make the chicken not dry and more tender. This is so good.
Oh, I actually don't think the chicken is dry at all.
Yeah?
Yeah.
โอเคแคบไก่เห็นหน่อยพับหอมป้อมเห็นหน่อย
You served it beside the rice today? Thank you. เมียสวยค่ะ
ขอบคุณเจ้า
น่ากิน
หิวไหม
หิวมากมาก หิวมากมาก Ooh, oh, and you did the rice too.
ใช่ค่ะ
Mm. อร่อยมาก Good job.
ขอบคุณเจ้า
อร่อยมากอือหือกินเลย
เจ้า
So good. Mm. Mm-hmm. Mm. So good. Good.
ชอบกินข้าวมันไก่ไหมคะ
ชอบกินมากๆนะคะ One of my favorites.
โบเบ
Bobe. Bobe.
I'm gonna have more rice.
Agree.
Oh, I eat a lot.
Little bit. ขอบคุณครับ.